โอเคแล้วสวัสดีด้วยครับพบกับรายการ End Evil TV กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พวกเราอยู่ในเกม 12 หางออนไลน์นะ อยู่กับใครบ้างก็ไม่รู้นะ มาลง arena เล่น GG RIP หัวกิวลาก่อน โดนสกัดจุด
ขอให้มันยิงตัวถูกเถอะ
ลาก่อนหัวกิวไม่น่าเลย ไม่น่ารีบจากไป ทำไมหัวกิวต้องรีบจากไปด้วย
เดินกวนตีนนี่เอง
เดี๋ยวสักพักกูก็จะตามไป
ตัวริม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 
ของไม่ดีเราไม่สนเราสนแค่สเต็ปดีก็พอ
เดินมีจิกาเลยทำยังไง
แต่คือแบบกาเราแม่งไม่มี DM ใช้เลยนะ
ไม่ใช่ มันมีแต่มันไม่ใช้
ไม่มี โอ้
โอ้ยดู
999แม่มโคตรแรง ทำไมพี่เขาแล้วกากจังอะ
ปกติต้องฆ่ากาได้แล้วสิ
เออ ปกติแม่งฆ่าได้ตั้งแต่2วิแรกแล้ว
กาจะตายก็ได้แค่ดูทำงาน
ทำไมคาวกากจังวะ รอบนี้ อย่างรวดเร็ว โอ้ DM ด้วย เฮ้ย ไอกาตัวเมื่อกี้ที่กูเจอนี่ว่ะไอกาตัวเมื่อกี้ที่กูไม่ได้สู้อ่ะ
เออเอายิงเข้าไปเอายิง
โดนอย่างนี้ก็ไม่
อ้าวโลหมุนโลหมุน
<laughs> เราเข้าไปนะคะ
รอตายได้เลย เนี่ยมันมีเนิร์ดอะเขียนตรงเนี้ย สาวชีวิตมัน
บอส กระทืบเลย
คือไม่เห็น ขอให้มันถึง ทันเดอร์ดราก้อนวะ
Shockwave กูเรียกมันว่า shockwave ไม่รู้ทำไมถึงได้เรียกแบบนั้น
กาไม่เข้าเลือดเยอะจริงๆอ่ะ
ลาก่อน เพื่อนบอสไม่น่าเลย กูจะสู้แมวได้ไหมฮะ
แมว
ขึ้นอยู่กับโชคอีกแล้ว โอ้โหเชี่ยแมวชุดแมลงเลือด1,700โอ้ลาก่อน
เนี่ยได้ลงหลัก7แล้วเลเวล7 แล้วหมอกสู้ง่ายเลยเนี่ยนะ
เฮ้ย กูเกลียดแมว โอ้ย ความพิวเท่านั้นที่ครองโลก
อืม
โอ้โหกู
ไอ้บอก
เด้งเข้าตัวเองเกือบทุกดอก
นี่มันนานแล้วเนี่ย
แมวเด็กดอก ตายห่ามึงอะ เออไม่ได้แดก
เข้า เข้าหมอกมันเนี่ย
ทำไมมันเด้งเข้าตัวเลยอะ โคตรพ่อโคตรแม่รัก แม่งเด้งเข้าตัวเองทุกดอกเลย ลาก่อนทำไมโลกนี้มันช่าง แสนโหดร้าย เอ้ยบอสเดี๋ยวนะกูเพิ่งสังเกตนี่มันตรงไอ้ที่เรามาคุยกับพวกไอ้นี่นี่หว่าวิ เทพไฟอ่ะ
ก็ใช่ไง
เออกูเพิ่งสังเกต ลาก่อน
มันได้ครับ
มันไม่ได้โหดเว้ยคราวตัวนี้มันกาก
เออตายแล้วเนี่ย
ลาก่อน
ค้างคาวจะดีกว่านี้ถ้ามันไม่ใส่สัตว์เลี้ยงแล้วแยกร่าง
ไม่ค้างคาวมันจะโหดกว่านี้ถ้ามันมีท่าทำ damage ที่แรงกว่านี้ไม่ใช่แบบสาบสาบสาบ
สายสาบตรงนั้น
แต่สายสับก็โหดใช้ได้นะจากที่ดูเมื่อกี้ <coughs> ลาก่อนบอส
อะไร
กูจำได้เลยกาตัวนี้ลาก่อนบอส
ถ้าแมวตัวนี้ก็ลาก่อน ใช่ปะแมวตัวเนี้ยลาก่อนเนาะ
<laughs> แม่งสะท้อนก็ตัวเองทุกดอกเลยอะอะไรวะ ไอ้พวก damage แรงๆทั้งหลายที่อัดเข้าไปนี่แบบโอ้โหถึงมันจะตีเราไม่โดนเลยก็จริงด้วยแต่แบบ damage เข้าตัวเองทุกดอกเลยเอาอะไรวะเนี่ย
อือหือ
โชคแม่งดีเกินเนี่ย สะท้อนเข้าตัวเองทุกดอกกูก็ร้องไห้ดิครับ
VM ไม่ติดให้เลย
แมวแม่งอัพลักมาเยอะ โดนเต็มๆโบ๊ะ อีกโบ๊ะหนึ่งโป๊ะอีกสักโป๊ะหนึ่ง
อีกดอกนึง
โป๊ะอัดเข้าไป400อีกสักโป๊ะหนึ่ง โป๊ะน่า <laughs> เพิ่มมาตั้ง50
ใช่ปะ หลุดแล้ว
RIP แมวยังไม่ตายเอ้ยตายแล้วนี่หว่า <laughs> รู้เหมือนจะรู้ผลตั้งแต่เริ่ม ข่าวตัวนี้สายสาบรู้สึกจะ RIP
สายสาบอะ
มันจะสาบยังไงวะ
มันรออิมมู
ใช่รู้สึกจะ RIP แล้วล่ะกะมีอิมมูนเนี่ยไม่ต้องสาบมันละ
อะไรพันกว่าเลยเมื่อกี้
ไอ้นี่ไงถ้าโดนร่างเงามันจะแรงกว่าปกติไง อู้
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นเกิดอาการวาร์ปขึ้น โกงอิฟ <laughs> เกลียด DM เออจริง
น่าจะปรับ
เกลียดการ DM มากอะแม่งสู้ยากแต่ถามว่าสู้ได้ไหมสู้ได้ ถ้าเจอใน1/8นะ
ถ้าวิ่ง
แล้วจะสู้ยังไงวะคาวสายเนี้ย
เออ
โดนอิมมูนเข้าไปแม่งสู้ไม่ได้เลยอะ แม่งไม่ได้แตะตัวเลย พี่คาวครับพี่คาวก็ยอมเขาไปเถอะจริงๆ ตุ้ม
โคตร
พี่คาวโคตรมีความมุมานะครับ โปะแปะแปะฝันดีพี่คาว
เจ็บเลย ไปลงบอสกันไหม
ไม่ กูจะต้องชนะให้ได้แป๊บนึงนะ ตัดโอเคมา ลงพอดกันต่อเลย ทำไมกูต้องเล่นตัวซับไม่ จริง
มีแค่สองตัวนี่ดีจริงเบย
เฮ้ย สวัสดีครับท่านเลกุไม่ได้เจอกันตั้งแต่ ด่านอะไรวะด่านล่าสุดที่เจอกับอิลิกุเนี่ย 6/2 เอ้ย 6/9 วะ 6/9 เอ้ย
มันมี 6/9ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ กูพูดผิด 6/7 วะ
มันมี6/9ด้วยเหรอ
6/7 เอ้ย 6/6 ดิเออ 6/6 6/7 เนี่ยประมาณนี้แหละ ครั้งสุดท้ายที่เจอกันอะ
ฮึบ
งง
ปักษาสวรรค์
6/9
6 <laughs> อย่าให้รู้นะใครพูดนะจริงๆ
เบลส ฮึบ ละอองแสงฟื้นฟู
กูเจอไอ้บอสนะ
สวัสดี
กูยิ่ง 5.9 เองน้อยมาก
โอมเฟเตอร์
เผื่อจะวิ่งเร็วขึ้นมาบ้าง
โอมพรแห่งแสง โอม อิลูมิเนต
เออเร็วขึ้นมาหน่อยแล้วบอส
ออเดอร์
มึงโอนเนอร์ช้าไปนะบางที
ตั้งใจไง
ฮึบปักษาสวรรค์พรแห่งแสง
โอนเนอร์ยังไม่หมดกูบัฟให้ตัวเองแป๊บ
ละอองแสงฟื้นฟู
เฮ้ยบอสได้ยินเสียงว่าแม่งอยู่ข้างๆเราเลย
ไม่ใช่ไง ขอให้มีคนตาย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้โหบอสแม่งอยู่ข้างใต้เราเลยเนี่ย ทางไหนวะ ไอ้บอสทางไหนอะ
ให้คนเลือดต่ำกว่า1,200ได้ไหม
ทุกคนอย่ายอมแพ้นะ All heal
แล้วอะไรวะไปหาถูก
โอมปักษาสวรรค์ Blaze โอม Illuminate
ตามป้อมตุ่นมาดิ
ไหนอะมีด้วยเหรอ บอส owner หน่อยดิ
Blaze โอม Illuminate ปักษาสวรรค์
มี owner นี่มันดีจริงๆเว้ย
หมอกรู้สึกว่าเขาเดินช้าใช่ไหม
เออ เฮ้ย <laughs> กิ้งเลยเหรอ เปลืองไหม
โอม
เปลือง
ละอองแสง
ไม่นะ
Blaze
มันเสียอะไรบ้าง
ก็เสียครั้งเดียวอ่ะ
โอ้ยตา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 ยบอส
ทุกคนอย่ายอมแพ้นะ
บอสไปแล้ว แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย กูไม่รู้ กูหาไม่เจอ เนี่ยกูได้ยินแต่เสียงเนี่ย แม่งอยู่บนหัวกูเนี่ย กูหาไม่เจอ กูถึงว่าอยากเล่นแกะนี่ไง
Heal โอมปักษาสวรรค์
แม่งเอ้ย กูยิ่งเป็นคนหลงทิศหลงทางอยู่ โอ้โถ
Illuminate โอม Blaze
เดินปั๊บแม่งนั่งคลิปอะเอาดิ
ทุกคนอย่ายอมแพ้นะ Take heal
เออ เจอแล้ว
Heal
คิวด่วนเลย
Reverse ษา Repel Illuminate
หมาอยู่ไหนวะที่ตายตายเนี่ย
Divinity Cross Heal ทุกคนอย่ายอมแพ้นะ
บอส ไอ้บอส มึงอย่าเปลี่ยนข้างบ่อยได้ไหม รู้ไหมว่ามันฮิวยาก
แล้วกูคนดึงเฮิร์ตเนี่ย
ไอ้หมาก็ตื่น รีบๆตื่นขึ้นมาได้แล้ว
คนอย่ายอมแพ้นะ
อย่าท
Heal
ำตัวเป็น
Heal คนอย่ายอมแพ้นะ
โอ้ย มึงอย่าดื้อ มึงอย่ามาเฮิร์ตใส่กู
เคลียร์
ชุบไปแล้ว ไปฆ่าทิ้ง
Heal
โอ้มึงมาจิ้มอะไรใส่กูเนี่ย
รีเพลโอมเบลส โอมเวทรักษาโอม คงอย่ายอมแพ้นะ
ไม่ชุบบอย
เวทบำบัด
RIP เพื่อน เอ้ยล้ม ตายแล้วโชคดีเพื่อน
คงอย่ายอมแพ้นะ
เอ้าเฮ้ย
ฮิล โอม เวทรักษา ออลฮิลเบลส ละอองแสงโอม ออลเฟเวอร์โอม ดิวินิตี้สเฟียร์
อือหือ
โอม เวทชำระล้าง เวทรักษา
อืม ใจเย็ดเย็ดใจเย็ดเย็ดสิ
รีเวิร์ส
อือหือ
เกราะแสงคุ้มครอง โอม ฮิล โอม ออลฮิล โอม รีเพล ละบาย
หัวเกม disconnect RIP หัว เย่ ในที่สุดกูได้กลับมาเล่นใบแล้ว
ว่าไง คอยดูนี่เถอะ
เย่
โอชาร์จ
โอเค มาลงกันแค่นี้แหละ กี่นาทีวะ ไม่น่าจะเกิน10นาที
ผมถ่ายคลิปจบแล้ว
ไม่น่าจะเกิน10 นาที
วันนี้ลงสัก
เอาต่ออีกหน่อยไหม อีกสักรอบ
เฮ้ยอย่างนั้นไม่ดีมั้ง
เอ้ย ไม่ได้ดิ หัวกิวไม่อยู่ หัวกิวยังไม่ พอจบก็จบ
หลุดไปแล้วนะหัวกิ้วอ่ะ
RIP หัวกิว ขอให้เจอกันใหม่ในชาติหน้า
แต่กาลิน่ายังออก อ๋องั้นอะ
เอ้ย อย่าขวางหน้ากูดิ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้ายังแคร์กด Subscribe นะครับ แล้วเมื่อเสืออะไรครับผม <laughs> โอเคครับลาก่อน ไล่พ่อ ไปแล้วโชคดี